อ่าดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตที่ในส่วนของร้านค้า
ครับครับ
อ่านะคะถ้าสมมุตินะคะเอาง่ายๆว่าเราเอาดิจิตอลเนี่ยไปซื้อของมาขาย
อือฮึ
นะก็ขายเสร็จก็รับดิจิตอลถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าส่วนต่างกำไรก็เป็นดิจิตอลเมื่อถึงรอบเบิกเงินสดได้ก็สามารถเบิกเงินสดมาได้เลย
ครับ
คือการค้าขายทุกอย่างเนี่ยก็คือมันไม่ได้เสกขึ้นมานะยังไงจะดิจิตอลหรือไม่คุณต้องไปซื้อของมาวางเพื่อให้คนเนี่ยเลือกซื้ออยู่แล้วส่วนเงินสดที่บอกว่าจะต้องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ารถก็เอาทุนเดิมที่เงินสดเนี่ยซื้อ
ที่ทุกวันนี้มีเนี่ยเก็บไว้
คือ อ่ะคือจะบอกอย่างนี้ว่าทุกร้านค้าวันนี้ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดคะไม่ใช่ทุกคนจะใช้ดิจิตอลนะคนใช้เงินสดนี้คุณประกาศว่าคุณเนี่ยรับดิจิตอลเนี่ยก็หมายความว่าเขาเดินควักเงินออกมาซื้อคุณก็ขายได้ไม่ใช่ว่าพอบอกว่าพอไปรับเงินดิจิตอลแล้วเนี่ยก็จะรับลูกค้าเงินสดไม่ได้คนที่คิดแบบนั้นนะถ้าโง่ก็อยู่เฉยๆค่ะ
รับได้หมด ถูก <laughs>
ควายมันรำคาญ
ถ้าคุณลงไปแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเขา
อืม
ไม่ตรวจสอบนะ
ไล่ยึด ภาษีภาษีคุณจะได้จ่ายเยอะนะผมถามหน่อยถ้าคุณขายดีขึ้น
เออ ถูกครับ
ภาษีเนี่ยเขาหักจากกำไรคุณเขาไม่ได้หักจากต้นทุนคุณ
เออหักต้นทุนถูก
คุณที่ที่อยากจะกระจอกจ่ายภาษีปีละแสนกับอยากร่ำรวยจ่ายภาษีปีละร้อยล้านคุณจีจี้จะเลือกตัวไหน
ขอร้อยล้านครับ
จ่ายร้อยล้าน
เออเพราะ
นั่นหมายความว่ากูมีมากกว่าหมื่น
เป็นหมื่น
ใช่
ล้าน
เป็นหมื่นล้าน
เพราะฉันจ่ายขนาดนั้นแสดงว่ารายรับฉันมันเยอะกว่านั้น
<laughs> ยอมจ่ายครับ
วันนี้ทุกคนเนี่ยนะฮะตื่นเช้ามาเนี่ยพวกเราก็จะชงกาแฟเนาะ
ครับผม
อืม
ใครไม่กินกาแฟก็ไปกินโจ๊กกินปลาต้องโกกินอะไรก็ว่ากันไป
ครับผม อ่าแล้วแต่ครับผม ครับ
แต่ว่าคนพวกนี้คือตื่นมานะฮะขอโทษนะแดกอุปสรรคเป็นอาหาร
กินอะไรฮะ <laughs>